คุณเมนนะ คุณเป็นบ้าโห ชื่อเนี่ยใช่นะ ลุงว่าอ่านไม่ผิดมั้งเนี่ย อันนั้นนะเปลี่ยนหน่อยได้ไหมล่ะชื่อเนี่ยโอ้ยนั่นนะเอา แค่เปลี่ยนชื่อมันก็หายแล้วผมว่านะไอ้เปลี่ยนภาษานิดเดียวเองนะฮะเอาไม่เป็นไร หนูเป็นภูมิแพ้ไม่หายสักทีหนึ่งทรมานมากค่ะ หนูเป็นภูมิแพ้ แพ้อะไรเนาะภูมิแพ้ พอรับได้นะครับ ไม่รู้เลยว่าตอนที่ยังไม่เป็นภูมิแพ้เป็นยังไง อ๋อตอนที่ยังไม่เป็น ไม่รู้เลยอารมณ์นั้นไม่รู้เลย แต่ละมันเวลามันเป็นมาแล้ว 4-5 เดือนมาแล้วกินยาก็ ไม่หาย น้ำมูกก็ไหล คัดจมูกมากคัดจมูกจมูกมันตีบตันโอเคไหม <laughs> เริ่มต้นครับท่าน สูดหายใจเข้าทางจมูกออกเข้าปากออกจมูก เหมือนสั่งน้ำมูกขี้มูกอ่ะ โอเคไหมต่อมาก็เข้าจมูกออกปาก ขยี้ตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงนี้นะมันอยู่ที่ดั้งจมูกนิดหนึ่งเนี่ยขยี้ใต้ตาเนี่ย ขยี้แป้ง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 มันจะไม่รู้ เรียกว่าประสาทจมูกนะครับ เวลาเอาอะไรมาแยงปุ๊บจะแสบตรงนี้ นะแล้วก็โหนกแก้มโหนกแก้ม นะ พร้อมๆกับ สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆย้ำกลั้นนานๆ ฟังเสียงลุงจนกระทั่งมันจบ รับรองได้เลยครับ ภูมิแพ้แพ้ภูมินั่นน่ะเฮ้ย มันหายใจโล่งรูจมูกยังกับทะลุทะลวงเลยแหละ ประมาณนั้นหรือไม่ ทำเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้ รับรองรองรับได้เลยว่าใช้ได้จริงๆครับผมจบข่าวครับ